ญาติแถวนี้เลยเนาะได้ครัเขามีมีถ่ายออกมาว่าเอ่อเอกเลิกวันนี้คนเราก็มาเจอว่าลูกประเทศเพลงอ่าฮะทีนี้คนก็หลายคนก็เดาเดากันครับผมบ่อยด้วยเป็นอีกนะอ๋อจริงๆผมก็ตามข่าวอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นผมอาจจะไม่ใช่ฮะเพราะว่าดูหน้าลูกผมก่อนแรกๆอาจจะคิดว่า ใช่เราหรือเปล่าวะไปทางแม่เขาเยอะแต่พอเริ่มโตมาเขาเริ่มเหมือนเราแล้วก็เลยไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมนะฮะก็ก,ก,ก็สบายใจได้ครับแล้วก็แต่ก็เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะทีนี้มีคนเข้ามาสอบถามอะไรในส่วนตัวพี่บอยอมีอยู่บ้างนะฮะนิดหน่อยว่าใช่พี่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เข้ามาอันนี้หรอกเขาไม่ได้เข้ามาถามหรอกเพียงแต่ว่า พอเวลาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแซวๆเซลเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูหน้าลูกกูด้วยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เอากับความรู้สึกไรเงีาา้ยมันเสียไปมาเลยครับไม่เสียเลยครับ <c oughs> ผมไม่เสียเลยเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะทําให้เราแบบรู้สึกแบบเสียใจหรือว่าไม่ดีเลยอะไรเงี้ยมันเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราไงใช่ไหมแล้วเราก็ผมว่าความรัก ที่เรามีกับลูกมัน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 มากกว่าที่จะไปเอาเรื่องที่แบบคนอื่นคิดไปเรื่อยมามานั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จําเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มันก็เลยมีมุมบางมุมที่แบบว่าเฮ้ยอย่างนี้พอมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายๆคนยกัหลายคนก็แบบว่าเลยถือว่าจะต้องไปตรวจ DNA อกันเองเลยอ๋อไม่ไม่ต้องตรวจแล้วครับผมทําเองครับผมรู้ผมทําเองครับผมก็เลยผมรู้ครับผมก็ก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจดี a ออะไรแล้วข่าวประเภทแบบนี้มันตันทอนความรู้สึกของเรา เ uh, จริงๆแล้วมันไม่ได้บั่นทอนความรู้สึกของเรานะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องดาราคนนั้นเขาอยากให้พูดหรือเลปล่า mm hmm. เรื่องบางเรื่อง mm hmm. เขาอาจจะอยากเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเลปล่า mm hmm. แล้วแล้วพอมันเป็นข่าวมาคนก็จะต้องหากันอะไรเงี mm ้ย hmm. สุดท้ายสุดท้ายเดี๋ยวหาเจอแล้วเขาจะรู้สึกยังไงมากกว่าที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกแทนคนที่แทนความรู้สึกพระเอกคนนั้นดีกว่ากับอารมณ์ที่แบบว่า ถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งรูปของเราที่คิดว่าเป็นลูกของเราเนี่ยไม่ใช่ลูกของเราจะรู้สึกยังไง mm hmm. เขาคงอายไหมหรือเขาเสียใจหรือเขาไม่อยากบอกใครไหมเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปบอกคนอื่นอะไรเนี้ย mm hmm. เราแค่ห่วงความรู้สึกของคนคนนั้น mm hmm. เท่านั้นเองว่าเออถ้ามันเป็นเราอะมุมเราเราจะมองอยังไงวะเราก็คงไม่อยากให้ใครรู้มั้ง mm hmm. น่าจะดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเออแค่รู้สึกแค่นี้อย่างเดียวแนะ okay, ค่ กังวลกับความรู้สึกของเด็กด้วยใช่ไอ้ตรงนี้ผมว่าพอมันเข้ามาอยู่ในสื่อเนาะม,มันก็จะอยู่งี้ไปตลอดแล้ววันหนึ่งที่เด็กคนนั้นโตขึ้นมาแล้วเขาต้องมาเห็นอะไรแบบนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันสําคัญกว่าที่เราจะมาค้นหาว่าไอ้เอกคนนั้นเป็นใครวะเออคือมันถ้ามันมองหลายๆมุมนะครับผมว่าการมองหลายๆมุมได้ก็ดีเหมือนกันกับยุคนี้ทุกอย่างมันไวไปหมดเลยอื ตอนนี้พีออพ่ลอยคุยกับน้องทุกวันเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับก็ถ้าผมว่างสวันสี่วันก็จะเอามานอนด้วยพาเข้าไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าตอนนี้เขาจะ4ี่ขวบแล้วเดือนหน้าเนี่ยสี่ขวบครบ4ี่ขวบตรงแล้วลวตอนนี้ก็เริ่มรู้เยอะรู้เยอะจอมจัดแจงจอมแบบจอมสั่งป๊าป๊าทำนู่นทำนี่ฟังนะนู่นนี่นั่น <c oughs> ชอบสั่ง <c oughs> ชอบสั่งเหมือนแม่คนหนึ่งเลยเนี่ยตอนเนี้ยเออลูกสาวชอบสั่ง มมีคำติดปากของพี่บอลมีคำติดปากของคำติดปากเลยครับคำติดปากเขาตอนนี้ก็คือใครตดพอเวลาทำอะไรก็บอกไม่ใครตดเพราะผมตดให้เขาเนี่ยใครตดป้าตดแล้วก็ในอย่างสาเนียงเขาอะเขาไม่ค่อยไทยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วภาษาไทยเราเติมให้เขามากผมพยายามพูดไทยกับเขาตลอดเวลาเลยแล้วก็คุณย่าเขาจะพูดไทยเยอะๆเลยแล้วก็ ส,ส่วนเขาเนี่ยตอนนี้เขาจนญาติจะตอบภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แต่เขาฟังไทยรู้เรื่องแต่เขาจะมาเป็นคำค้ำตอนนี้พอมาเป็นคำค้ำผมว่าตอนนี้เขากําลังเลือกที่จะพูดอยู่กับใครถ้าพูดรือคนที่แบบพูดไทยกับเขาเขาก็จะพูดไทยกับถ้าใครพูดภาษาอังกฤษอะไรกับเขาเ็าจะพูดภาษาอังกฤษไปอะไรอย่างเนี้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้10%ยังไม่ได้เลยภาษาไทยไม่ตอบเลยมีประมาณ5%เนต่ะน้อยมากน้อยมากเพื่อนที่โรงเรียนผมไม่แน่ใจว่า สงสัยก็เขาเขาเลยนอินเตอร์แหละ mm hmm. เพราะว่าครูก็พูค,คนอังกฤษเนาะแล้วก็ในห้องเองในคลาสเองเขาก็จะคุยภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยแล้วก็ภาษาไทยมีแค่อธิตย์ละวันเองอะอทิตย์ละชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าต่อไปแล้วถ้าเขายังไม่ได้อะผมคงต้องเสริมให้เขาต้องไปเรียนภาษาไทยแบบตัวต่อต,ตัวให้เขาอะไรเงี้ยทั้งอ่านและเขียนทั้งพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างน้อยๆเขาอยู่ประเทศไทยเนาะ อย่างน้อยๆเขาโตมาวันหนึ่งเขาต้องแบบอ่านได้เขียนได้อะไรอย่เงี้ยแล้วก็จะได้ทันคนยอะไรเงี้ยจะได้ไม่โดนหลอกอะไรเงี้ยครับอขอบคุณครับขอบคุณครับ,บคุณค